สกุณาพรพี่น้องคะบ่อยากจะเว้าถึง น้องอ๊ะอายสกุณาพรสมแล้วที่เป็นลูกพ่อจ๋าพงศกรค่ะ เพราะอะไร ติดดินมากๆ เป็นลูกสาวของบอสนก ซึ่งเวลาที่น้องไม่ได้ขึ้นเวทีหรือว่าอ่ามุมอีกมุมหนึ่งที่หลายๆคนบ่เคยเห็นนะคะ บางคนก็จะเห็นเฉพาะน้องอ๊ะอายสกุณาพรที่ยืนโดดเด่นอยู่บนเวทีแม่นบ่พี่น้อง แต่มื้อนี้ยายสิทธิ์จะนำมุมอีกมุมหนึ่งของน้องอ๊ะอายนะคะ ซึ่งแม่ๆหลายท่านอาจสิบ่เคยเห็นพี่น้อง ค่ะ เพราะว่าเป็นภาพที่อ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องขาฝนตก ฝนตกอย่างหนักแล้วตามประสาเด็ก เด็กน้อยคนหนึ่งที่แลนเล่นน้ำตามประสาเด็กทั่วไปพี่น้องกับน้องมิลินพี่น้องคะพากันแลนไปเล่นน้ำอยู่ถนนลาดยางนั่นแหละพี่น้อง แล้วพี่น้องคะฮู้บ่ว่าต่อมาบ่โดนค่ะ อีหล่าได้ไปชวนน้องไปจับปูพี่น้อง ด้วยความว่าอ๊ะอายสกุณาพรลูกพ่อจ๋าพงศกรพี่น้องคะคืออีหล่าสิเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายมากๆค่ะแล้วมื้อนี้ ยายสิทธิ์สิบอกว่า อีกมุมหนึ่งของน้องอ๊ะอายที่แม่ๆหลายคนบ่เคยเห็น แต่มื้อนี้ยายสิทธิ์ต้อง ขออนุญาต ไปทางเพจมามีตู่นะคะ ประกายดาวแฟนเพจค่ะ ต้องขอย้อนไปถึงอ่าคุณประกายดาวแฟนเพจหรือมามีตู่ของอีหล่าจักหน่อยนะคะพี่น้อง เพราะว่า มุมน่ารักน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้อง มามีตู่เป็นบุคลากรในเสียงวิหกที่น่ารักมากๆพี่น้องน่ารักกับหลานแล้วก็น่ารักกับ เอฟ ซี สู่ขู่สู่คนค่ะ เพราะว่ามามีตู่น่ะมีโอกาสที่ อยู่กับอีหลามากมากกว่าคนอื่นให้วางซั่นพี่น้อง บ่ว่าสิกินสินอนสิแต่งตัวสิหยังอีหลาก็อยู่กับมามีค่ะ แล้วมามีก็เลยมีภาพน่ารักน่ารักของลูกสาวของพวกเฮามาให้เบิ่งสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่แบบว่าโอ้โห หัวจนว่ามามีตู่หัวจนว่าจะบ่คืนพี่น้อง เพราะว่าอ๊ะอายสกุณาพรมาเบิ่งเอากันแล้วกันพี่น้องคะว่า เป็นหยังยายสิทธิ์จังว่าหัวเกือบบ่คืนค่ะ ต้องขออนุญาตไปยังเพจ แม่ประกายดาวแฟนเพจนะคะ คุณประกายดาวแฟนเพจหรือมามีตู่นั่นเองค่ะ สีนำภาพน่ารักภาพที่หลานเจ้าน่ะซนซนซนแห้งพี่น้องสำหรับอ๊ะอายสกุณาพร แต่เป็นความสนที่น่ารักมากๆ มาเบิงพี่น้อง ขออนุญาต มามีตู่นะคะ มาเบิงพี่น้อง แป๊บนึงค่ะ
ข่อยบ่เก็บด้วยข่อยหัว
พี่น้องฮู้บ่นั่นแม่นหยังน่ะ
มิลิน มิลินก็บ่เก็บใส่ไง
เก็บปูว่าเป็นเยี่ยไม่จะไปนี่นะ
เก็บปูใส่ของมาแล้วมาวางไว้พี่น้องแล้วมันไต่ออก
นั่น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  ยายนี้
เสียงมามีตู่หัวเราะพี่น้อง
ให้ไปหัวซะเถอะพี่น้อง
ไอ้มันมาออกมา
ล่าสุดกระปูใส่ที่ห้อง
ไอ้เขาบ่เห็น
พี่น้องมามีตู่หัวสิบ่คืน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นปะโอ้ยเมีย
กล้องมากล้องมา
นั่นของเพิ่นพี่น้องนั่นของเพิ่น
เมีย ล่างออกอยู่ดีๆออกจ่อย มันสิออกอีแล้วเย้ มันไปแล้ว มันไปแล้ว
โอ้ยเนาะ
เฮ้ยน้องความแข็งกันนะมันดื้ออะไร เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็น
นี่แหละพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่น้องอ้ายพากันไปเก็บปูมือฝนตกนั่นแหละพี่น้อง แล้วเอาของไปเก็บพี่น้องได้ของแล้วก็พากันไปเก็บปูแล้วมาวางไว้ในห้อง ชื่อว่าเข้ามาพี่น้อง ปูไต่ออกเต็มบริเวณอยู่พี่น้องเต็มห้องมามีตู่อยู่ซึ่งมามีตู่หัวจนว่าสิบ่คืนนี่คือภาพของเด็กคนหนึ่งที่เวลาที่น้องไม่ใช่ศิลปิน เวลาที่น้องไม่ได้ทำการแสดงกับเด็กน้อยผู้หนึ่งที่เล่นแบบอื้อหือซนแบบ คือกันกับเด็กน้อยทั่วไปพี่น้องสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรเป็นอีหยังที่แบบ เด็กคนนี้นะคะบ่ธรรมดาอีหลีพี่น้องคะนี่แหละค่ะมุมมองที่ อีกมุมหนึ่งที่หลายๆคนนะคะ ที่เว้าถึงน้องอ๊ะอายด้วยความที่ว่าเป็นเด็กน้อยมหัศจรรย์พี่น้องเนี่ยเวลาที่น้องบ่ได้แต่งโตวเป็นศิลปินบ่ได้ไปยืนอยู่เทิงเวทีก็คือเด็กน้อยผู้หนึ่งที่เล่นแบบ ลอยน้ำเมบน้ำลอยน้ำเล่นอยู่คือเด็กทั่วไปพี่น้องเล่นกับหมู่กับพวกตามธรรมดาเลยพี่น้องคะค่ะ แต่ขอลองแต่ขอบอกค่ะ ถ้าน้องจับไมค์ขึ้นเวทีเท่านั้นค่ะ บทบาทของน้องก็คือเปลี่ยนไปเลย เป็นอีหยังที่น่ารักมากๆสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ยิ่งทุกมื้อนี้พี่น้อง ยิ่งมีโมเมนต์น่ารักน่ารักกับพ่อจ๋านะคะ ออกมา ให้แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ได้แบบยิ้มบ่หุบเลยพี่น้องค่ะ เป็นอีหยังที่น่ารักมากๆ แล้วขอบอกว่า พ่อจ๋ากับลูกจ๋าเคมีเข้ากันแฮงพี่น้อง พ่อลูกคู่นี้น่ารักมากๆ พี่น้องเฮ็ดหยังเข้ากันได้ดีแฮงเป็นภาพที่น่ารัก หลายคนเห็นต่างกับแบบยิ้มบ่หุบอะพี่น้องเป็นภาพที่น่ารักมากๆสำหรับพ่อลูกคู่นี้นะคะ เป็นอีหยังที่แบบหลายคนอยากเบิ่งแล้วพอเห็นแล้วก็ ถือว่าคุ้มเกินคุ้มสำหรับโมเมนต์พ่อลูกนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าเอออยากมีโมเมนต์พ่อจ๋าลูกจ๋าช่วงนี้นะคะ ไล่ไล่สดทุก อี พี พ่อจ๋าจัดให้จุกๆเลยค่ะ เป็นโมเมนต์พ่อลูกที่น่ารักมากๆสำหรับพ่อลูกคู่นี้นะคะ แล้วขอบอกพี่น้องคะไผนะคะที่อยากเห็นโมเมนต์พ่อลูกนะคะห้ามพลาดค่ะพี่น้อง เพราะว่าบอสนกพงศกรช่วงนี้กำลังจัดเป็นไลฟ์กลุ่มปิดนะคะของเสียงวิหกค่ะ ล่าสุดนี่พี่น้องล่าสุดวันที่ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะถ้ายายสิจำบ่ผิดนะคะไลฟ์เสียงวิหกเธียเตอร์นะคะซีซั่นสองค่ะ อี พี ที่เก้า ค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ นี่พี่น้องห้ามพลาดค่ะ อย่าลืมเข้าไปซื้อบัตรจองตั๋วนะคะ ซึ่งบัตรนะคะสามารถอ่าบัตรในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทค่ะ อย่าลืมเข้ากลุ่มซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มปิด เพื่อจะไปชมนะคะโชว์ไลฟ์กลุ่มปิดเธียเตอร์ซีซั่นสองนะคะอ่า อี พี ที่เก้า รับรองสนุกแน่นอนค่ะงานนี้นะคะ ไปเบิงความน่ารักของพ่อลูกไปเบิงอ่าโมเมนต์น่ารักน่ารัก ซึ่งพ่อจ๋าพงศกรจัดให้แฟนคลับ เอฟ ซี แบบจุกๆเลยค่ะช่วงนี้ แล้วความน่ารักของน้องอ๊ะอายยิ่งทวีคูณพี่น้อง ถือว่าอ๊ะอายสกุณาพรเป็นเด็กที่มีเสน่ห์มากๆค่ะบ่ว่า อี พี ใดบ่ว่าสิเป็นไลฟ์ใดนะคะ อีหลาต้องมีอีหยังออกมาแสดงให้เฮาได้มีรอยยิ้มตลอดพี่น้อง หรือว่าจะเป็นบทที่แบบเรียกน้ำตาอ๊ะอายสกุณาพรก็แสดงได้ถึงบทถึงบาทแห้งค่ะ นี่แหละค่ะสำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ได้นำมุมน่ารักน่ารักของอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ซึ่งมามิตูปะกายดาวแฟนเพจเพิ่นได้อัดคลิปหลานน้อยมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำค่ะ เป็นภาพที่เด็กน้อยคนหนึ่งที่โอ้ยพี่น้องค่ะอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ อย่าลืมเข้าไปซื้อบัตรจองตั๋วในวันที่ ยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้นะคะ ไลฟ์เสียงวิหกเธียเตอร์นะคะซีซั่นสอง อี พี ที่เก้า รับประกันความมันค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ